คือเส้นรางรถไฟสายมรณะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย
สมควรโดนรถไฟชนเนี่ย
เฮ้ย แพนด้ากุ๊กกุ๊ก ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พี่กุ๊กกุ๊กนะคะ วันนี้นะคะ พี่กุ๊กกุ๊กอะจะมาทำภารกิจที่ตื่นเต้น เพราะวันนี้เป็นวันที่ มืดนานที่สุด
เออใช่แล้ววันนี้เป็นวันที่กลางคืนยาวนานกว่ากลางวันพี่กุ๊ก
ใช่ และนั่นก็คือ
เฮ้ยโยนจะมากินข้าวข้างรางรถไฟไง
ไม่ใช่ นั่นก็คือรางรถไฟ และนี่ก็คือรถพี่กุ๊กกุ๊ก
อ๋อจะเอารถพี่กุ๊ก ไปขับบนรางรถไฟใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย ได้ที่ไหนเรา อันนั้นมันอันตรายห้ามทำตามมากๆเลยนะคะ
อ๋อ อืม
วันนี้เราจะมาแข่งกับรถไฟ
อ๋อจะมาลองดูว่ารถไฟกับรถเราอันไหนจะเร็วกันใช่ไหมพี่กุ๊ก
ใช่ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราอยู่ตรงสถานีเรียบร้อยแล้วนะคะ
สถานีจิ๋วพี่กุ๊กดูดิ
สถานีจิ๋ว
เนี่ย
นี่ เดี๋ยวเรานะคะ มารอรถไฟกันในรถกัน แล้วดูว่าพี่กุ๊กกุ๊กเอ้ย พี่กุ๊กกุ๊กไม่ได้ขับสิ ต้องมาดูว่ารถพี่กุ๊กกุ๊กจะแรงสู้รถไฟได้หรือเปล่า ไปดูกันเลย แล้วทำไมเราต้องมาสถานีรถไฟตรงนี้ด้วยคะ บางทีมันก็แอบวังเวงจริงๆนะทุกคน ถ้าสังเกตดีๆอ่ะ
สถานีรถไฟตรงนี้พี่กุ๊กกุ๊กมันเคยมีประวัติบอกว่ามียายแก่ๆคนนึงอ่ะ ปั่นจักรยานข้ามทางรถไฟแล้วข้ามไม่ทันพี่กุ๊กกุ๊ก แล้วก็เลยโดนรถไฟอ่ะชนเต็มๆเลย
เฮ้ย ยายตาย บนรางรถไฟ เฮ้ยแล้วยายคนนั้นอ่ะ เขาเป็นใครอะคะ
ยายคนนั้นน่ะแถวบ้านชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่ายายเฉยเพราะแกอ่ะ
อ๋อยายเฉย
ทำอะไรเชื่องช้าเฉยช้าพี่กุ๊กกุ๊ก
จริงเหรอโอ้ยน่าสงสารแกมากเลยอะ
แล้วก็ แกก็เลยข้ามทางรถไฟวันนั้นไม่ทัน
โอ้ยแกคงทุกข์ทรมานน่าดู
แล้วก็ มีแต่คนบอกว่าแก ข้ามรถไฟไม่ทันอ่ะช้า ก็เลยสมควรโดนรถไฟชนเนี่ย
เฮ้ย
ความจริงเป็นมันไม่ถูกต้องนะพี่กุ๊กกุ๊ก
มันไม่ถูกต้องเลยค่ะคนเราอะเวลาแก่ตัวไปอะเขาก็จะเชื่องช้ามันเป็นปกตินะเฮ้ยคนที่ไปว่า
ใช่
แล้วคนที่ไปว่าเขาเป็นยังไงบ้างคะ
คนที่ไปว่า โดนหลอกหลอนกับทุกคนเลยพี่กุ๊ก เหมือน
เฮ้ย
แรงอาฆาตแค้นของแก ทำให้จากที่แกเป็นคนเชื่องช้ากลายเป็นคนที่วิ่งเร็ววิ่งตามรถไฟ
ฮะ
วิ่งตามหลอกคนที่ขับรถเร็วๆแถวนี้หมดเลยพี่กุ๊ก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ คนที่วิ่งเร็วที่เป็นยาย เรียกได้อย่างเดียวนั่นก็คือยายสปีด
วิ่ง งั้นแสดงว่า
เฮ้ยทุกคน
จากยายสโลอ่ะ กลายเป็นยายสปีดเลยดิพี่กุ๊ก
เฮ้ยรถไฟมาแล้วเฮ้ยรถไฟมาแล้ว เฮ้ยทุกคน รถไฟมาแล้ว เฮ้ยหมามีหมา
เฮ้ยกลับมาถึงบ้านสักทีพี่กุ๊กกุ๊ก
มีใครตามมาหรือเปล่า โอ้ยปลอดภัยเราต้องปิดบ้านก่อนอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเกิดอะไรขึ้นนะพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยเมื่อกี้ ตอนที่เราอะแข่งรถอะขับตามรถไฟใช่ไหมคะ
อืม
มันไม่ใช่แค่นั้นค่ะจากรถไฟอะที่ขับเร็วแบบนั้นอะจนรถยนต์ตามไม่ทันอะ
นั่นน่ะสิ
ตู้ที่1ตู้ที่2แล้วก็ตู้สุดท้ายตู้ที่3 และตู้สุดท้ายอะที่พี่ตะกองได้ยินกุ๊กกุ๊กกีใช่ไหมอะ
อืม ใช่ก็น่ะกำลังขับรถอยู่มัวแต่มองรถข้างหน้านู่นมีอะไรตัดหน้าหรือเปล่าไง
เฮ้ยที่กุ๊กกุ๊กกีน่ะนั่นก็คือ เงาดำปริศนา
หืม เงาดำๆ
ใช่เงาดำๆปริศนาที่วิ่งตามรถไฟ
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะพอคิดไป เงานั้นเหมือนเงาคนแก่เลยอะ
เฮ้ย
เอ๊ะยายสปีดหรือเปล่านะเพราะว่าตรงนั้นน่ะคือเส้นรางรถไฟสายมรณะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย หมาก็เกือบโดนรถชนตายตรงนั้นต่อหน้าต่อตาเลยอะ
จริงเหรอ
ใช่
พี่ไม่เห็นน่ะแล้วพี่กุ๊กกุ๊กได้ถ่ายเก็บไว้ไหมนะ
เหรอ อ๋อจริงถ่ายเก็บไว้ค่ะเดี๋ยวโอนไฟล์เข้ามือถือเรามาดูด้วยกัน
เออ
ชัดๆโอเคไป
ไปดูกันเลยดีกว่างั้นน่ะ
A few moments later.
ทุกคนมาดูพร้อมกันนะคะอีกรอบนี่ตรงนี้อ่ะนาทีนี้นะคะนาทีที่3ที่รถไฟกำลังมาตามหลังแล้วเราอ่ะนี่เฮ้ยนั่นไงหมา เห็นหมาไหม
เฮ้ยมาตัดหน้ารางรถไฟด้วยอ่ะ
ใช่มันความจริงไม่ควรเกิดเหตุการณ์แบบนี้เฮ้ย
นั่นสิ
รถไฟมาแล้วหุยทุกคนดูสิขับเร็วมากดูสิ ดูตู้ที่1มีคนไหมอ่ะ
อุ้ย
แทบจะไม่มีคน
อืม
เหมือนรถไฟร้าง
อืม
นี่เฮ้ยแต่ตู้สุดท้ายเหมือนจะมีคนแฮะ หรือว่าเราตาฝาด เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคน หลังนั้น ที่ตามรถไฟอะ
เออ
เป็นเงาดำๆ
เดี๋ยวก่อนนะตีคู่มากับรถเราเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเห็นเราไหมเดี๋ยวก่อนเฮ้ย ตามรถไฟไปเร็วมากเฮ้ยทุกคนดูสิเขาวิ่งตามรถไฟไปเร็วมากนี่มันไม่ใช่วิ่งแล้วนี่มันแทบจะเหาะตามรถไฟ
เฮ้ย เออ
เห็นแล้วใช่ไหมคะพี่ตากล้อง
เฮ้ยเห็นเต็มเต็มเลย รถเราอ่ะขับตอนนั้น100 กว่าเชียวนั่นน่ะ
ใช่100 กว่าเฮ้ยแล้ว รถไฟก็น่าจะขับประมาณ200 กิโลเมตร
โอ้ย
200 กิโลเมตรนี่เร็วมากเร็วเท่ากับเสือชีต้า
ใช่
แล้ว ที่ตามรถไฟอ่ะ ต้องไม่ใช่คนแน่
นั่นน่ะสิคนไม่น่าจะวิ่งเร็วขนาดนั้นพี่กุ๊ก
แล้วพี่ตะกร้อคิดว่าใครคะ
ต้องเป็นยายสปีดสาขารางรถไฟแน่เลยอ่ะ
ยายสปีดสาขารางรถไฟ
เออ
แต่ว่า ยายสปีดอ่ะ เขาอ่ะเคยโดนรถชนตายแต่จะใช่ยายสปีดที่เคยโดนรถไฟชนตายหรือเปล่า
นั่นสิ
เฮ้ย
ว่าแต่เขาไม่น่าจะเห็นเรานะเหมือนเขาอ่ะโฟกัสไปแต่รถไฟอ่ะเหมือนมีความเครียดความแค้นอะไรกับรถไฟแน่เลยอ่ะ
จริงด้วย
อืม
เรารถไฟอ่ะก่อนที่จะวิ่งแรงขนาดนั้นอ่ะ
อืม
วิ่งเร็วแบบนั้นอ่ะเขาอ่ะพยายามกดแตรเสียงดังมากเลยเพื่อที่จะไล่อ่ะสิ่งที่อยู่ข้างทางออกไปให้หมด
เออใช่ ใช่กันอะไรมาตัดหน้าเหมือนที่เคยเป็นไง
เฮ้ย เดี๋ยวเรามาหาประวัติยายสปีดกันดีกว่าค่ะทุกคน
ดูสิว่าในมือถือจะสามารถค้นหาเจอหรือเปล่า
โอเค ประวัติยายสปีด
ตามเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ยายสปีดเป็นเรื่องเล่าที่อ้างว่าเหตุการณ์สยองนี้เกิดขึ้นที่ถนนเส้นหนึ่งใกล้มอ.หาดใหญ่ลักษณะของยายสปีดเป็นวิญญาณผีแม่ชี บ้างก็ว่าเป็นยายแก่ขาดครึ่งท่อน ผมสีขาวนุ่งขาวห่มขาวความสยองอยู่ที่ยายจะใช้มือสองข้างคลานไล่รถที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นด้วยความรวดเร็ว
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ เขาบอกว่า ถนนเส้นหนึ่ง ลักษณะของยายสปีดเป็นวิญญาณผีแม่ชี
หรือเป็นยายแก่หรือเป็น นุ่งขาวห่มขาวคือเหมือนกับว่ามีหลายสถานที่มากเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
ยายสปีดไม่ได้เจอแค่ที่เดียวแล้วไม่ได้เจอลักษณะเดียวค่ะทุกคนเจอทั้งขนาดแบบขาดครึ่งท่อนเป็นแบบแม่ชี
อืม แบบคานก็มี
แบบคานหรือแบบนุ่งขาว เฮ้ย ขนลุกอะแล้วบ้านของทุกคนมียายเฉยไหมคะ
นี่
อะไรอะ
นั่นน่ะสิ ไม่น่าใช่มั้งพี่กุ๊ก
อะไรวิ่งอยู่นอกบ้านอะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะเป็น ยายสปูดพี่กุ๊ก
เฮ้ยอย่างเงี้ยไม่ได้การแล้วเราต้องแกล้ง
เอาเฮ้ยเฮ้ยยังไงดีเนี่ยเฮ้ยซ่อนในผ้าห่มดีกว่า